วิธีการทำงานกับทีมงาน หรือหลายๆ คนเรียกว่า downline แต่ผมอยากจะบอกว่าไม่มีใครอยากเป็น downline ใคร เวลาท่านจะแนะนำทีมงานของท่าน เออมานี่สิ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับ downline ใหม่ของฉัน มีใครเกิดมาแล้วตื่นมาแล้วแบบมีความสุขกับการเป็น downline มั้งโอ้โหเนี่ยดีใจมากเลยได้เป็น downline ของคนนี้ ไม่มี เพราะฉะนั้น ภาษาที่เราใช้กับหุ้นส่วนในทีมแห่งความสำเร็จของเราเนี่ย เราจะไม่เรียกใครว่าเป็น downline เลย เราจะเรียกเขาว่ามานี่สิ ผมจะแนะนำให้รู้จักกับคุณสมชาย หุ้นส่วนในทีมแห่งความสำเร็จคนใหม่ของผม เขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะ แล้วเขาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนผมการันตี คุณสมชายนี่คุณสมหญิงรู้จักกันไว้ มีคำว่า downline ไหม สมชายรู้สึกดีกว่าไหม ดีกว่ามาก เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าหุ้นส่วนในทีมแห่งความสำเร็จของเรา แค่พูดแค่ฟังก็สุดยอดแล้วไหมวิธีการทำงานกับหุ้นส่วนในทีมแห่งความสำเร็จ คนส่วนมากมักชอบเสียเวลาไปทำกับคนที่ต้องเข็นตลอดเวลา อ้าว มีประชุม โอ้ไม่ว่างอ่ะ ไม่รู้จะมาทำไม อาทิตย์นี้มาประชุมหน่อยเถอะโอ้ยติดงานต้องดูแลลูกต้องดูแลสารพัด เท่ากับท่านกำลังเข็นรถอยู่ตลอด ทำกันบ่อยใช่ไหมครับ หัวเราะเนี่ย ใช่นะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ท่านจะไม่มีวันสร้างธุรกิจเครือข่ายมีองค์กรเป็นพันคนขึ้นไปเลย ถ้าท่านเอาแต่เข็นรถอยู่ เพราะท่านจะเข็นรถได้ทีละกี่คัน คันเดียวจำคำที่ผมแบ่งปันไว้นะครับ ท่านสามารถวิ่งกับคนทีละพันคนได้ จริงไหม แต่ท่านไม่สามารถเข็นรถเกินทีละหนึ่งคันได้ ตกลงท่านจะเลือกเข็นรถหนึ่งคัน หรือท่านจะวิ่งกับคนทีละพัน เพราะฉะนั้นการเข็นรถก็เหมือนกับการเอาคนมาอยู่บนหลังเรานี่แหละ ต้องแบกตลอด ต้องอุ้มตลอด แล้วคนหนึ่งคนนั้นไม่สามารถที่จะแบกคนอยู่บนหลังได้เกินสามคน สลัดออกจากหลังให้หมด แล้วมาวิ่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายนะฮะทำงานกับทีมงานยังไง mentor คนที่สาม mentor คนนี้เป็นอาจารย์ของคนทั้งโลก ของคนทั้งโลกแล้วนะ แล้วก็เป็น mentor ในธุรกิจเครือข่ายด้วย ทุกคำที่เขาสอนในธุรกิจเครือข่ายและผมนำมาใช้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตมาก เวลาผมเหลือกี่นาทีครับ ต้องขออนุญาตเคารพเวลาก่อน เหลือกี่นาทีครับ ขอทราบเวลานิดนึง เหลือห้านาที โอ้โห ขอบคุณมาก <laughs> อ่ะ เท่าไหร่นะฮะสิบห้านาที โอเค ขอจัดแล้วนะ mentor คนนี้เปลี่ยนทัศนคติของผมไปตลอดกาลจนทำให้ผมมีวันนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นคนที่ทำงานประจำมาก่อน หกถึงเจ็ด ปี ผมจึงมีทัศนคติของคนทำงานประจำฝังหัวอยู่ ทัศนคติของคนทำงานประจำมันเป็นยังไง แล้วมันไม่ดียังไง แล้วถ้าเรามีทัศนคติอย่างนี้อยู่ในหัว มันจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จยังไง ผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ท่านใดบ้างครับยังทำงานประจำอยู่ขอดูมือหน่อย ไม่มีอะไรผิดนะ แต่คนทำงานประจำนั้น จะถูกปลูกฝังทัศนคติลงไปในจิตใต้สำนึกตัวเองอัตโนมัติว่า พิสูจน์ให้ดูก่อนสิว่าทำแล้วได้เงินแล้วฉันจะทำ เพราะลักษณะงานประจำคือ ทำวันที่หนึ่งได้เงินวันที่ ถ้าทำแน่ๆก็ได้เงินแน่ๆถ้าไม่ทำก็ ไม่ได้นั่นคือทัศนคติของคนทำงานประจำเขาเรียกว่า job mentality แล้วมันมีปัญหายังไงกับธุรกิจ คำถามคือเวลาท่านที่ทำงานประจำมาทำธุรกิจมีอะไรการันตีไหมว่าทำแล้วจะได้เงิน มีอะไรการันตีไหมว่าชวนแล้วคนจะทำมีอะไรการันตีไหม ไม่มี คนส่วนมากพอไม่มีอะไรการันตีเขาจะรู้สึก insecure หรือว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำแล้วประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายจึงมีเปอร์เซ็นต์ต่ำมากเพราะเขายังไม่สามารถปล่อยวางของการ พิสูจน์สิ ว่าให้ฉันโทรแล้วฉันจะได้เงินพิสูจน์สิว่าฉันนัดคนสปอนเซอร์แล้วฉันจะประสบความสำเร็จพิสูจน์สิว่าฉันมาประชุมแบบเนี้ย ฟังเขาพูดแล้วเนี่ยฉันจะประสบความสำเร็จถ้าไม่พิสูจน์ฉันไม่มาหรอก จริงๆแล้วหอประชุมนี้ต้องล้นกันแบบ ขี่คอกันเลยจริงไหม คราวหน้านะขอล้นๆเลยถ้าท่านปรับทัศนคติ มันต้องล้นแน่นอนเพราะว่าวิธีคิดสำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ mentor คนนี้บอกผมไว้ครับว่า ถ้าท่านอยากจะสร้างอนาคตใหม่ให้กับครอบครัวท่าน ลูก หลานเหลน โดยเริ่มจากตัวท่าน ท่านต้องปรับทัศนคติ เห็นผลกำไรดีกว่าค่าจ้าง เพราะผลกำไรนั้น เพราะค่าจ้างนั้นทำให้ท่านมีชีวิตอยู่ได้แบบเดือนชนเดือน ไม่มีอะไรผิด แต่มีชีวิตอยู่ได้แบบเดือนชนเดือนแต่ผลกำไรจะสร้างอนาคตใหม่ให้กับท่านทุกคน